เพื่อนเป็นคนที่พร้อมจะอยู่ด้วยในเวลาที่สุขกับทุกข์ ไม่ต้องอยู่ด้วยตลอดเวลาก็ได้ไม่ต้องเจอกันแต่ว่าในวันที่เรามีปัญหาเขาต้องเป็นคนที่อยู่ข้างๆเราเสมอ
เพื่อนคือความสบายใจเป็นพี่น้องคนหนึ่งที่เราสามารถ ไปไหนมาไหนได้แต่ว่าร่วมทุกข์ร่วมสุข ก็ได้อีกแบบหนึ่งค่ะ
เพื่อนก็เป็นคนที่เราสามารถปรึกษาได้คุยเล่นได้และก็ให้แง่คิดแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้คือนิยามคำว่าเพื่อนสำหรับผม
เพื่อนคือคนที่รับฟังเราได้สนับสนุนเราได้ ถ้าตรงกับสุภาษิตไทยก็อารมณ์ประมาณแบบมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านอุปถัมภ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนเป็นห้องน้ำที่พร้อมให้เราปลดทุกข์แล้วก็มีความสุขในนั้น
จะเป็นคนที่เหมือนเราก็ได้ หรือเป็นคนที่นิสัยบางอย่างไม่เหมือนเราก็ได้ แต่รู้สึกชอบคนที่มีนิสัยที่เหมือนเราบางส่วนกับไม่เหมือนเราบ้างบางส่วน เพื่อจะได้เตือนเราได้
เพื่อนก็คือคนที่เป็นที่ปรึกษาเป็นกำลังใจคนที่ใช้ชีวิตไปด้วยกัน
คนที่ทำงานที่หวังดีกับเราสอนเราสอนงานเราก็เป็นเพื่อนเราได้หรือแม้กระทั่งเพื่อนที่ไล่เลี่ยกันอายุรุ่นราวคราวเดียวกันก็เป็นเพื่อนเราได้ที่คอยแบบว่าตักเตือนเราและชี้นำเรา
เพื่อนในฝันเลยเนี่ยอาจจะแบบเข้าข้างตัวเองนะอยากได้เพื่อนที่แบบในพร้อมในการให้เวลาในการให้คำปรึกษาให้กำลังใจแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนให้เราไม่เหงา
อยากมีเพื่อนที่จริงใจ พร้อมที่จะตำหนิเราเวลาที่เราทำผิด หรือพร้อมที่จะชื่นชมเราเวลาที่เขาทำดี มันรู้สึกได้มีกำลังใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้เขาอยู่ในทุกช่วงเวลาของเราที่เราต้องการ
เพื่อนที่ดีหนึ่งตักเตือนเราเลยกล้าพูดตรงๆเลยบอกว่าคุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคุณต้องเปลี่ยนนะผมชอบนั่นคือเพื่อนที่ดี
ให้ความจริงใจ หลาย ๆ อย่างความรักสามารถทำให้เรารู้สึกว่าโลกใบนี้มันก็น่าอยู่เหมือนกัน
พระเยซูคือสหายเลิศ เป็นเลิศทางด้านการเป็นเพื่อนเพราะว่าพระเยซูอยู่กับเราในทุกเวลาแล้วก็อยู่ในทุกขณะทุกๆการกระทำในทุกๆย่างก้าวที่เราเดินเราปรึกษาพระองค์ได้เรา พึ่งพิงพระองค์ได้เราเอนกายอยู่ให้พระองค์เป็นเหมือนกับเบาะของเราได้เวลาที่เราล้ม
พระเยซูเนี่ยเป็นทุกแบบเป็นเพื่อนที่ให้ความจริงใจเพราะกล้าจะตำหนิเราตรงๆกล้าเตือนกล้าว่าเราแล้วก็ที่สำคัญเวลาเราทำดีก็ได้รับคำชื่นชมจากพระองค์ด้วยแล้วก็มีความรักให้เราเสมอที่สำคัญเวลาทำผิดพระเยซูไม่เคยประจานเราเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าไปไหนพระองค์ก็ตามไปที่นั่นด้วยตลอดเวลาอยู่ทุกช่วงชีวิตของเรา
พระเยซูเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพ่อแม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราค่ะก็เป็นคนที่เรารู้สึกสบายใจที่เราได้พูดทุกสิ่งทุกอย่างกับท่านได้นะคะไม่ว่าบางอย่างเราอาจจะคุยกับคนทั่วไปแต่ว่าเขาก็จะมีความคิดของเขาแต่ว่าพระเยซูนี่คือรับฟังเราได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
พระเยซูนี้เป็นมิตรสหายที่ดีเลิศเลย เรียกว่า the best of the best เลยผมให้เป็นอย่างนั้นเลย พระเยซูคือเป็นเพื่อนที่เราสามารถคุยได้ทุกเรื่อง เราสามารถร้องทูลกับพระองค์ได้ทุกเรื่อง และพระองค์ไม่รำคาญเราด้วย พระองค์ทรงรักเรา แล้วพระองค์บอกแล้วว่าเรากับพระองค์นั้นเป็นเหมือนฉันมิตรสหายไม่ใช่บ่าวหรือนาย
พระเยซูก็เป็นแบบเหมือนทุกอย่างเลยที่เคยกล่าวมามากกว่านั้นก็คือว่าแม้คือเรามีเพื่อนเนี่ยบางทีเพื่อนเราไม่สามารถพูดบางอย่างได้ที่เป็นความลับ แต่ว่าพระเยซูนี่คือเราพูดได้ทุกอย่างเลย ความลับที่สุดที่สุดๆที่เราไม่สามารถพูดอะไรได้ แต่เราพูดกับพระเยซูได้
เป็นคนที่รับฟังทุกอย่าง เป็นคนที่ขาดไม่ได้เลยในชีวิต เป็นคนที่สอนเตือนอบรม แล้วก็เป็นความรักที่ไม่เคยหมด พระเยซู
เป็นเพื่อน
ที่ดีที่สุดค่ะ
พระเยซู
เป็นเพื่อน
ที่ดีที่สุดค่ะ
พระเยซูเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดค่ะ
ที่สุด